สวัสดีครับ นี่พักต่อนะครับ ก็หลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้วพักผ่อนนิดนึง เราก็มาทำต่อตัวน้ำยา Dettol พวกนี้นะครับ เป็นน้ำยาน้ำตอนของตัวตามกฎตัวท็อปของ Dettol นะครับ เราเอามาใช้ไว้ใช้อะไรมั่งหนึ่งคือเวลาเราทำห้องเช่าทำอะไรเช่า เราต้องฉีดทางด้านอากาศเข้ามาก่อน เราจะมีผ้าแมสปิดมีป้องกันแว่นตาป้องกันมือเสร็จแล้วก็ฉีดทิ้งไว้ 15 นาทีก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดห้องออกระบายอากาศข้างนอกนิดนึง ส่วนน้ำยา Dettol ที่เราใช้ตัวนี้ เราผสมตามอัตราส่วนของเขานะครับ แต่ว่าเราจะเนื่องจากพ่อบ้านมีกระตังนิดนึง เราก็ผสม น้ำยาที่มากกว่าเขานิดนึงนะครับ ก็คือในเนี้ยเขาเขียนว่าน้ำยา1ฝานะครับ ผสมน้ำ420 มิลเพื่อจะล้างแผลนะครับ อย่างตัวบนตัวนี้นะครับ แต่คุณพ่อบ้านก็ผสมไป1ฝา สัก2ฝาดีกว่า ใส่ใน Dettol ตัวนี้เพื่อที่จะเอามาทำอะไร มาทำความสะอาดใส่ฟอกกี้ตัวเนี้ยมาทำความสะอาดตัวพื้นผิวตัวเนี้ยครับ ตัวที่นอนที่เป็นผ้าคลุม พวกผ้าคลุมพวกนี้คือเพื่อความสะอาด เราก็ทำความสะอาดกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตอนเราแรกเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับไอ้นี่จะเป็นรอบที่2แล้ว แต่เพียงแต่ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จก่อนที่เราจะคลุมผ้าคลุมที่นอนที่เราวางไว้อยู่นี้ เราจะทำกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เราถึงผ้า